ที่ล้างหอยแมลงภู่นะคะ ให้สะอาดค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ น้ำออกค่ะ แล้วก็เปิดน้ำให้เต็มเลยนะคะ ดูว่าหอยลอย ถ้าหอยลอยคือหอยที่ตายแล้วค่ะ คัดออกนะคะ ถ้าหอยลอยขึ้นมาอย่างนี้ก็คัดออกเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาทำความสะอาดหอยกันค่ะ ห้าแบบนี้คัดออกนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ก็คนๆนะคะ แล้วก็ตัวหอยใส่ได้เลยค่ะ แช่ประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็ได้หอยที่แช่น้ำเกลือเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะเตรียมนึ่งค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาไปได้เลยค่ะ ใส่เยอะจะหอมเยอะนะคะ แล้วก็เตรียมเอาหอยลงนึ่งค่ะ นะคะ ใส่หอยลงไปค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอาฝาปิด หอยอ้าแล้วนะคะ เอาหอยสุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแคหมูชวนหิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใส่พริกกระเทียม ใส่ชูรส1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตำเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไป1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปเล็กน้อยนะคะ คนเลยค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปได้เลยค่ะ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยค่ะ ฝากติดตามช่องแคหมูชวนหิวด้วยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาแล้วนะคะ